สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ผมจะพามาสอนวิธีการเชื่อมต่อเน็ตนะครับ จากโทรศัพท์ไปถึงคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ เรามาเริ่มดูกันเลยกันนะฮะ อันดับแรกก็ไปกดกันที่การตั้งค่ากันนะฮะ จากนั้นก็กดไปที่เพิ่มเติมนะฮะ ไปปล่อยสัญญาณและ hotspot แล้วก็มากดตัวที่ปล่อยสัญญาณ USB ตรงนี้นะฮะตรงนี้แล้วกดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วมันก็จะมีสัญญาณส่งมาบอกว่าการปล่อยสัญญาณหรือ hotspot ปล่อยแล้วเรียบร้อย จากนั้นเขาของคุณมันก็จะเช็คครับว่ามันก็จะมี IRIS 5500นี่เป็นเครื่องโทรศัพท์ของผมนะก็เลยจะบอกเป็นแบบนั้น ถ้าโทรศัพท์ของคุณเป็นรุ่นไหนก็มันก็จะบอกเป็นแบบนั้นเลยฮะ พอผมก็เชื่อมต่อได้แล้วฮะ แล้วผมก็เล่นไปแล้วเรียบร้อย เล่นไปเมื่อกี้ ผมก็ทำได้นะฮะคือผมบอกไว้ก่อนเลยฮะ ต้องใช้สาย USB ด้วยนะฮะ ถ้าคุณอยากใช้แบบปล่อยจริงๆก็ต้องมาปล่อยด้วยปล่อยสัญญาณบลูทูธก็ได้ฮะ แต่สำหรับผมแล้วผมใช้สาย USB ดีกว่า สำหรับผมนะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม การวิธีการสิเป็นวิธีการใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ในการปล่อยเน็ตไปคอมพิวเตอร์ เวลาคอมไม่มีเน็ต ผมก็ใช้โทรศัพท์นี่แหละเป็นประโยชน์ ผมก็เพิ่งไปศึกษามาเมื่อกี้นี่เอง ผมก็เลยเพิ่งมารู้ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ เพิ่งคิดได้แต่แรก ก็ทำได้นะ ถ้าคุณทำได้ก็ดีครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด sub นะครับ นี่ผมพูดจริงนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ แต่อย่าแชร์นะ ผมเป็นคนขี้อายนะครับล้อเล่นครับ แชร์ก็ได้ครับ อย่าลืมกดแชร์กันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็กด sub อย่าลืมกดระฆังอยู่ข้างๆนี่แหละครับ เพื่อเวลาผมจะอัพแล้วคุณจะได้รู้ว่าผมส่งไปตอนไหน ก็ตอนนี้ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม